เลย อ่ะเต้นเต้นเลยเต้นให้สนุกไปอีกเดินไปอีกเดินไปหน้าเดินหน้าไปอีก อ่ะเต้นเลย เต้นดิเต้น นี่ค่ะเป็นเรือเทคเรือแพ เต้นเลย เต้นให้มันที่สุดเลย ขี้ดิน กัดเต้นหน่อยการ์ดการ์ดห่าง banana boat ชน การ์ด
เขาไม่มีอะไรรัดเราเหรอ
อันนี้ลูก banana boat ลอยแล้ว กัดเต้นเลยเต้นเลย เปียกแม่ลูก
ไปแล้ว ไอ้กี้อย่าดูลูกอย่าไอ้กี้ไม่ขึ้นอ่ะขึ้นมาถ่ายรูป หาแสงนี่หาแสง
เขาจะไปแล้ว
ลงเฮ้ยยังไม่ไป
เขาจะไปแล้ว
กดไลค์กดไลค์ วักรับผมด้วย
ไปแล้วจ้า
น้ำเยี่ยมเยี่ยม น้ำเลย
น้ำหัวก็เปียก <laughs> แล้วหมวกก็เปียก
มาแล้วจ้า
หมวกก็เปียกเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วนะไปบอล ไปเล่นตรงนู้นไปเลย เล่นเลย หนูมาเล่นตรงนี้เร็ว
กัดมาแล้วใกล้ถึงกันแล้วเนี่ย โอ้โหมันมากมาย มาซูมให้ดูนะคะทุกคน ลมเย็นมากเลยค่ะ สังเกตจากพี่คนเสื้อพี่คนนี้ก็จะพิ้วๆหน่อย
น้ำขึ้นคอน้ำขึ้นคอจำได้
ฮะ
จำได้ว่า
น้ำขึ้นคอน้ำขึ้นคอ
จำได้
คนก็เริ่มมาเยอะขึ้นแล้วนะคะ
ตอนแรกปวดหัว มาเจอ
ไปกินอะไรก่อนไหมล่ะ เพราะว่าพ่อซื้อของมาแล้วนะเดี๋ยวเขากินหมดนะ
ยัง
อ่ะแล้วแต่แม่ไปกินก่อนนะ อยู่คนเดียวนะ
แต่หนูว่ายน้ำกลับไป
ไปกินดีกว่าหนีออกัสดีกว่า ไปละไปละไปละออกัสว่ายตามมาแล้วออกัสหิวนะเนี่ย หนูเดี๋ยวขี้ทรายจะเข้าคอนะลูก เต้นดิเต้นส่งท้ายอ่ะเพลงมาแล้วว้าวว้าวว้าว อ่ะเต้นดิ อ่ะเราเต้นหน่อย อ่ะเต้นไงเต้นไง <laughs> เป็นไรอ่ะ อะไร